สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูเจ้า หนุ่ม กิมจิครับ หรือว่าไอ้หนุ่มเมืองโสม ดูซาน DOOSAN ดูซานไม่ใช่ดอซันนะครับดูซาน ดูซาน DX 200A หรือว่า 220A ตัวนี้กระบอกเทาถือว่าตัวท็อปแล้วครับ โอ้บุ้งกีใหญ่ ตัวนี้ ตักทรายใช้บุ้งกี 1.7 คิวครับ boom arm เสริมแผ่นเหล็กพิเศษ ดูซาน 200A ก็ตีไปเลยครับประมาณ20 ตัน เครื่องก็อีซูซุนี่ครับ 6BG1 แต่ว่า ใช้ รหัสของดูซานนะครับพูดง่ายๆว่าอะไรอีซูซุ ยืนตักทรายก็ไม่กระดก เจอกับซีรีส์500ครับ PN Service เสี่ยน้อยร้อยล้านครับจัดให้ โอ้ ดูบุงกี 200A บุงกีเอาของ 225 นะครับ LCA มาใส่ โอ้เดี๋ยวไปยืนฝั่งนู้นจะดีกว่า ดูซีรีส์500ก็ รอดีครับคันนี้ ทำสีเหลืองซะด้วย โอ้น้องปันปัน ติดสติกเกอร์ ช่วงล่าง roller 7 ตัว carrier 2 ตัวครับปกติ โอ้ติดสายแยกให้พร้อม ข้างหลังก็มีไฟนะครับมีไฟ ติดไฟให้3 ดวง ไฟหน้าก็มี แกะกล่องมาได้ 2,500 ชั่วโมง 2,000 นิดๆพี่น้องโทษทีประมาณ1 ปี แกะออกมาประมาณ1 ปี นะครับ ออกมา2 คันนะครับสำหรับเสี่ยน้อยร้อยล้าน โอ้จัดเต็มกล่องเหมือนกัน ท่านใดที่ต้องการทรายอยู่นครปฐมหรือว่าสิงห์บุรีสุพรรณ นะครับ ก็ติดต่อเสี่ยน้อย PN Service ได้ 0881519198 นะครับ เขาเขียนไว้ว่า PN แม่โครงสร้างดูรอดีเหมือนกันเจ้า DX 200A ใช้เครื่องยนต์ Isuzu นะครับ 6PG 1 แต่ว่าเขียนรหัสดูซานปั๊มก็ K5V ครับ คาวาซากิ K5V เป็นงานเกาหลีนะครับ ตัวเดินก็ตัวเดินดูซาน ประมาณนี้อ้าว ซีรีส์500น่าจะ FM ไม่แน่ใจว่า344หรือว่า38ครับ โอ้นี่ต่อโดย ST ครับโอ้เสี่ยน้อยก็ใช้แต่ ST ST นครปฐม เอ้า มาเจอพี่หลงนะพี่น้อง แม่ หล่อเหลาเอาการทีเดียว <laughs> ว่าหัวลากพี่หลง อุ้มให้ดูครับ แม่ไปดูหน้าพี่หลงหน่อยไม่ได้เจอนาน ป๋าสวัสดีครับ อันนี้กี่แรงป๋า
อ๋อไม่รู้วะ ถ่ายทำอะไรเนี่ยโฆษณา
220อะ
ถ่ายโฆษณาไง
อ๋อถ่ายรถขุดให้ดูหน่อย
เอาไปถ่ายดู
ครับให้คนดู ให้เสี่ยน้อยใครมาซื้อทรายก็มาหาเสี่ยน้อยหน่อย ป๋าวิ่งกี่รอบแล้วนี่
ไม่ได้ต่อ
เอาไปไหน เพไหนเนี่ย น่าจะ204มั้งเนาะคันนี้หรือ220แรงไหม
ไม่ใช่เครื่องฟังนะ
อ๋อยกแล้วเนาะยกใหม่แล้ว โครงสร้างเฉยๆนี่พี่หลงนะพี่น้อง ราชาบอดินสมัยก่อน โอ้แล้วก็มีวิกเตอร์500ฝั่งโน้น อ่ะมาดูดูซาน โอ้ 2,000 กว่าชั่วโมงสภาพยังกิ๊กครับ หล่อมาก ไอ้หนุ่มกิมจิครับ ใส่บุ้งกีใหญ่ไม่กระดกครับไม่กระดก เห็นเสี่ยน้อยบอกว่าใช้ดีอยู่ เสี่ยน้อยร้อยล้านใช่ไหม ฉายาหมื่นเอ้ยพันล้านยัง <laughs> อาศัยหาน้องหาหน่อย ผมตั้งชื่อให้ใหม่นะเสี่ยน้อยร้อยล้านนครสวรรค์พายุ ใครต้องการทรายก็ เอารถมาใส่ได้นะป๋า หรือว่าจะเอากระสอบมาก็ได้เอามอไซค์มาได้ไหม <laughs> เอาถุงปุ๋ยมาถุงเดียว ป๋าเอาขับให้ใช่ไหม ไปส่งที่ไหน อ๋อไปสต็อก เอาไปล้างอีกรอบปะ ไม่อ๋อเอาไปไอ้ข้างหน้าใช่ไหม อ๋อแล้วก็ตรงนั้นก็ไปอีกทอดนึง ครับ ทรายก็สวยนะครับ สวยมาก พี่น้องดูบุงกีนะ นี่อุ้มน่าจะ 2 ตันกว่าครับ อุ้มแต่ละที่ พาพี่น้องมาดู DOOSAN ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ3 ล้านกลางๆนะครับ แม่ ช่วงล่างดู ยังเปรี้ยครับ โอ้แกอุ้มให้ดูนี่ สุดโค่ยครับ <laughs> เร็วมากเร็วมาก โอ้สวิงดังฟืดฟืดเลย DOOSAN ก็เทคโอเวอร์มาจากแดวูนะครับ แดวูเกาหลีใต้สัญชาติเกาหลีใต้นะครับ ใช้ปั๊ม K5V ถ้าเป็น225ใช้ K3 โอ้ ไม่กระดก นะครับพี่น้องไม่กระดกเลย <laughs> สุโค่ยครับสุโค่ย เรียบร้อยครับ วิ่งใกล้ๆ เอาไป เทข้างทางครับ รถตักทรายก็จะช้ำแค่บุ้งกีครับ ช่วงล่างแค่นั้นแต่ว่าข้างบนนี่เงาวับเลย เสี่ยน้อยร้อยล้านนี่ดูแลรถดีมากครับ สงสัยสั่งลูกน้องรถนี่เงาวับ พี่หลง โอ้ ยกเครื่องอะไรใส่ไม่แน่ใจน้องใหญ่มาก สบายมากครับ ผ่าน PN Service อ่ะ ตามไปดูอีก เครื่องยนต์นี่ ถ้าพูดไปพูดมาก็น่าจะบล็อกเดียวกับฮิตาชินะครับ 6BG เหมือนกัน ก็อยู่มัน168แรงม้า อ่ะ7นะครับ โรลเลอร์7ตัว เอาปั่นก่อนปั่นก่อน โอ้ 2,000 ชั่วโมงยังเปรี้ยอยู่ บุ้งกีก็เลือกได้ถ้าอยู่บ่อทรายก็เอาอันใหญ่ได้ครับ ขึ้นอยู่กับงาน อ๋อ เดินขึ้นทรายครับ รองดักฝุ่น อีกคันไปไหนเนาะเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยน้อยร้อยล้านหรือว่าเสี่ยน้อย PN Service ท่านใดต้องการทรายนะครับ ก็อยู่แถวน พิจิตร นครสวรรค์ ชัยนาทสิงห์บุรี มาเอาได้ครับอยู่ที่พายุ 0881519198 นะครับ ตั้งลำแล้ว เจอกับวิเตอร์500ครับ โอ้ซีรีส์500โทษทีพี่น้องโทษทีนะ แม่ผิดพลาดขออภัย <laughs> อุ้มให้ดูหน่อย เอาเขียนว่า PN เสียยุ่งเหรอ มีเสียยุ่ง PN Service ด้วยโอ้ น่าจะเป็น ญาติกับเสียน้อยอะ หรือว่าเป็นพี่น้องกันไม่แน่ใจ โอ้
พี่ครับเดี๋ยวพี่เขาขอสติ๊กเกอร์แปะรถหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่เอามาให้
โอเคครับ
บังเอิญให้เสียน้อยหมดเดี๋ยวพี่ไปเอาในรถนะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเอามาให้พี่
โอเค
พี่เขาเอามาให้
<laughs> คันไหนคันไหน FC บอก FC บอก
ไหนครับ
FC บอก FC นี่
พี่เขาเป็น FC อยู่ครับ
<laughs> หลวงพี่อะ
หลวงพี่อะครับ
โอ้ <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวพี่
เพราะว่าอันนี้ผมก็ขับแทนหลวงพี่เขาครับ
ปกติหลวงพี่ครับ
ครับ
<laughs> อ้าว โอ้ <laughs> หลวงพี่อยู่วัดไหน ใช้ดีไหม
ดีครับ
ประหยัดหรือเปล่า โอเค
ประหยัดดีครับ
กี่พันชั่วโมงแล้วเนี่ย
อันนี้เพิ่งได้ 1,400 กว่าชั่วโมง
1,400นี่ โอเคอยู่ไหนคนนครสวรรค์นี่
ผมเป็นคนที่โคราชเลยครับ
โคราชนี่
ครับ
อ๋อ โอเคลุยเลย จัดเต็มนะจัดเต็มให้ดูเลยนะ บังเอิญ FC ครับเดี๋ยวต้องเอาสติ๊กเกอร์ให้เขา แล้วก็มีหลวงพี่ครับหลวงพี่ ต้องเอาสติ๊กเกอร์ให้หลวงพี่ด้วย หลวงพี่เขาฝาก อ่ะไปแล้ว มีสองคันครับ DOOSAN ตัวนี้จะใหม่นะใหม่คลิปเลย สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ถ้าต้องการทรายก็เสี่ยน้อยร้อยล้านครับเสี่ยน้อย PN Service อายุ นครสวรรค์ 08815119 อ๋อเดี๋ยวเอาใหม่พี่น้อง 0881519198 นะครับ เอารถมาเอาเองหรือว่าสั่งได้ จบด้วย DOOSAN แล้วก็ซีรีส์500 DX 200A ไอ้หนุ่ม เมืองสมครับ โอ้ เหลือนี่อัดนะครับ อัดแม่แล้วเหลือลูก ตัวนี้น่าจะ ใช้งานมา หลายปีแล้ว พ่วงคันนี้ โอ้สามมิตรซะด้วย อ่ะมาดูบุ้งกี๋หน่อยผมชอบมากครับไอ้ 1.7 เนี่ย <laughs> สะใจมากเลย ใหญ่จริงๆพี่น้อง โอเคครับได้มุมแล้วตรงนี้ จัดให้พี่น้องสักคลิปหนึ่ง วันนี้ยืนตากแดด 2-3 ชั่วโมงนะครับเริ่มจะร้อนละ PN Service 1.7 คิวครับ ก็เป็นรถคุณภาพจาก Made in Korea ครับ South Korea K5V Isuzu 6BG1 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ